สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับกฎคำปฏิญาณและคติพจน์ของลูกเสือกันนะคะ จะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันค่ะ เราจะเริ่มจากลูกเสือสำรองกันก่อนนะคะ คำปฏิญาณของลูกเสือสำรอง ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะยึดมั่นในกฎของลูกเสือสำรอง และบำเพ็ญประโยชน์ต่อผู้อื่นทุกวัน กฎของลูกเสือสำรอง ข้อ 1 ลูกเสือสำรองทำตามลูกเสือรุ่นพี่ ข้อ 2 ลูกเสือสำรองไม่ทำตามใจตนเอง คติพจน์ของลูกเสือสำรองคือ ทำดีที่สุด ต่อไปจะเป็นลูกเสือสามัญ คำปฏิญาณของลูกเสือสามัญ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือสามัญมี 10 ข้อ คือ ข้อ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคน และเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ คติพจน์ของลูกเสือสามัญ จงเตรียมพร้อม และสุดท้าย ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ คำปฏิญาณของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ด้วยเกียรติของข้า ข้าสัญญาว่า ข้อ 1 ข้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าจะช่วยเหลือผู้อื่นทุกเมื่อ ข้อ 3 ข้าจะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ กฎของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่มี 10 ข้อ คือ ข้อ 1 ลูกเสือมีเกียรติเชื่อถือได้ ข้อ 2 ลูกเสือมีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และซื่อตรงต่อผู้มีพระคุณ ข้อ 3 ลูกเสือมีหน้าที่กระทำตนให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลือผู้อื่น ข้อ 4 ลูกเสือเป็นมิตรของคนทุกคน และเป็นพี่น้องกับลูกเสืออื่นทั่วโลก ข้อ 5 ลูกเสือเป็นผู้สุภาพเรียบร้อย ข้อ 6 ลูกเสือมีความเมตตากรุณาต่อสัตว์ ข้อ 7 ลูกเสือเชื่อฟังคำสั่งสอนของบิดามารดา และผู้บังคับบัญชาด้วยความเคารพ ข้อ 8 ลูกเสือมีใจร่าเริง และไม่ย่อท้อต่อความยากลำบาก ข้อ 9 ลูกเสือเป็นผู้มัธยัสถ์ ข้อ 10 ลูกเสือประพฤติชอบด้วยกาย วาจา ใจ คติพจน์ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ มองไกล
โอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ โอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครให้จริงแท้ เอาให้แน่สักราย อย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนาย อย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนาย ยามนั้นเจ้าจะอายเขาไม่อยากชม เดี๋ยวเจ้าดมทิ้งไป อยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไล อยู่ที่บ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ค่ายสุขใจจริงเอ่ยเอ่ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ่ยชะเอิงเอิงเอิง เอิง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 เอย โอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ โอ้เจ้าพวงมาลัยเจ้าจะลอยไปของใครกันแน่ จะรักใครชอบใครให้จริงแท้ เอาให้แน่สักราย อย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนาย อย่ามัวลอยตามลมให้เขาดมดอมสิ้นกลิ่นหอมแล้วนาย ยามนั้นเจ้าจะอายเขาไม่อยากชม เดี๋ยวเจ้าดมทิ้งไป อยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไลอยากเป็นหงส์เหินหาวอยากเป็นดาวเลิศลอยวิไล อยู่ที่บ้านไม่ชอบใจหนีมาอยู่ค่ายสุขใจจริงเอ่ยเอ่ยโอ ละนายโอละนายหน่อยเอ่ยชะเอิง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  เอิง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 เอย